ใจเย็นหน่อยใจเย็น <laughs> ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวรอน้ำกะทิก่อนนะน้ำกะทิ รอน้ำกะทิ ให้น้ำกะทิสุกก่อน นี่นะคะน้องกาซ่าน้องกาซ่าเอากี่ถ้วยเอากี่ถ้วย ย่าชอบแตงไทยแบบมันนิ่มหน่อย มานะคะมากินลอดช่องน้ำกะทิแตงไทย รอน้ำกะทิแป๊บหนึ่ง คุณเก๋ขอบคุณค่ะมากินนะคะคุณเก๋คุณเก๋รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ คนแรงก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันหก <laughs> หม้อมันน้อย <laughs> คนแรงคนแรงเดี๋ยวน้ำกะทิหก ใจร่มๆใจเย็นๆวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวอยู่แต่ว่ายังเตรียมไม่เสร็จเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ กินกิน อยากกินมาก คุณเก๋จัดจัดค่ะจัดจัดอยากกินมากจัดจัดค่ะจัด เนี่ยน้ำกะทิแตงไทยไม่ยากเลย ถ้าเราไม่ซื้ออะไรนะข้าวโพดมานึ่งเองเราก็ซื้อที่เขานึ่งเสร็จแล้วก็ได้ เราก็ซื้อที่เขานึ่งเสร็จแล้วแล้วเราก็เอามาทำซื้อลอดช่องถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะแล้วค่ะเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็กิโลหนึ่ง เนี่ย กิโลหนึ่งถ้าเราไม่ทำเองเนาะแตงก็ลูกสัก20 บาทสักลูกหนึ่งหรือ2 ลูกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ครับถ้าเราไม่ชอบใส่ข้าวโพดเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เราก็เอาแต่ เราก็เอาแต่ลอดช่องกับแตงไทยหรืออะไรเงี้ยถ้าใครไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องใส่เนาะเนี่ยง่ายๆน้ำกะทิเราก็ทำเองไม่ยากเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ลอดช่องวัดจิตนะ <laughs> ถ้าเป็นลอดช่องวัดจิตอะเนาะเขาจะนุ่มเขาจะอร่อยแต่อันนี้ก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดเพราะย่าก็ไม่มีเครื่องมือที่จะทำบางทีย่าก็อยากทำอยู่นะอยากทำเองพอละอันนี้มันร้อนนะมันก็จะร้อนน้ำกะทิก็ร้อนเอาใส่หน่อยว้าวน้ำมันก็จะร้อนหน่อยนี่คนไหนชอบน้ำกะทิเยอะๆก็ใส่ได้เลยนะคะนี่ค่ะมาจ้ามาจ้าก็พอดี30 นาทีพอดีเนาะนี่ค่ะมากินลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยลอดช่องรวมมิตร <laughs> ลอดช่องรวมมิตรมากินด้วยกันนะคะขอบคุณน้องกาซ่าขอบคุณป่าจานขอบคุณคุณตาขาซิ่งขอบคุณน้องขอบคุณคุณเก๋ขอบคุณ FC รอบนอกนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุก